JK โนขอนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ โครงสร้างดีแต่ว่าควรรีโนเวททาสีใหม่ก่อนนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้รวมโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งบนพื้นที่นะคะ ทางด้านผู้ขายได้ลงไว้ว่ามีบ้านสามหลัง แต่ในรูปที่ถ่ายมานั้นนะคะ เห็นเพียงหลังเดียวนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกสองหลังตั้งอยู่ตรงไหนค่ะ บ้านนาโคก อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่สองร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอสังคม เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย การประกอบเป็นธุรกิจหรือโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณะ อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัดผาตากเสื้อ อยู่ใกล้วัดถ้ำศรีมงคล อยู่ใกล้จุดชมวิวทะเลหมอกห้วยอีสัน อยู่ใกล้น้ำตกธารทิพย์ อยู่ใกล้ถ้ำปู่หล้า อยู่ใกล้น้ำตกธารทอง อยู่ใกล้จุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยงามนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในแปลงนี้ ท่านติดต่อสายตรงเพื่อนัดเข้าชมแปลงจริงได้ด้วยตนเอง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ก็ได้ค่ะ ได้ลงเบอร์ไว้ว่าเป็นเจ้าของขายเองนะคะ สนใจคุยเจรจานัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่ด้วยตนเอง อย่าลืมตรวจสอบแนวเขตพร้อมเอกสารต่างๆให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ